เออ
ใจเย็นๆท่าน ไปแล้ว ข้าว่าสิ่งที่ขุดง่ายในนรกคือไอ้เนี่ยแหละ
ไปเลยท่าน ข้าพเจ้าพกพกหินติดตัวมาเยอะท่าน
ข้าพกมาเยอะมาก เฮ้ยข้าว่าสิ่งที่ขุดง่ายที่สุดใน Minecraft คืออะไรรู้ไหม
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงนี่ตรงนี้แล้วท่าน
อืม ข้าตัดผ่านลาวารู้จักไหม
ไปเลยท่านไปไป ไปท่าน
นี่ท่านใช้ข้าเหรอ
ใช่
เอาโซแซนไปกินไหม
ผมปลดผมปลดมา เร็วๆสิวิธีการกินไปท่าน ท่านดูท่านดูท่านดูวิธีการกิน ดูดูท่านดูท่านดูอืมต่อยตกเลย
เอาอะไรมันต่อยได้ที่ไหนล่ะ
ดูท่าน ดูท่าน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 ดูหน่อยเดี๋ยว ไปไปละไป อ้าว
<laughs> ท่านเอาโซแซนข้าไปทิ้งเลย
ท่านรู้ไหม จะตายเลยแล้วท่านชุดเกาะข้าจะพังแล้วด้วย
ช่างมันฮะ
เออ
เปื่อเบิร์น ไปเอาไม่เอาหินมา
ทำไมท่าน ทำไมท่านจะทำกับข้าอย่างนี้
เอาหินมา
หินหมดบ้านแล้วท่าน
เอาละท่านดินก็มีนะท่าน
ดินก็หมดบ้านแล้วท่าน
โอ้ยเดี๋ยวไปทำอะไรหมดท่าน ข้ายังไม่ได้ไปใช้อะไรเลยเนี่ย
กี่นาทีแล้วท่านสามสิบนาทีแล้วมั้งท่าน
อ๋อกดอัดเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย
โอเคท่าน สอง part ติดต่อกันเลยนะท่าน
โอ้ my god
ท่านอ่ะ
ใจโอ้ท่าน
ท่านอ่ะ ท่านอ่ะบอกเขาหมดที่มีอ่ะอันนี้ต่อ
ให้มึงต่อไหม โอ้ย ว้า ข้าจะล้างแค้นเจ้า เมื่อกี้มันมีการมองแล้วก็บอกสั่งเสียไว้ข้าจะล้างแค้นเจ้า
เกี่ยวกับหนังจีน
อืม
เอาต่อไป
เอาไปเลย ไม่ได้ยินเสียงแก๊สอีกเนี่ย อืม ได้ยินถ้าได้ยินเสียงไอ้แป๊กขึ้นมานี่ต้องวิ่งหนีเลย
แล้วปิดไฟเหรอท่าน
ไม่ท่าน ถ้าทำร้ายข้าอย่างนี้ ข้าว่าหาที่พักพิงดีกว่า ท่านจะทำอะไรท่าน
แกเจ้าเลยครับ
นั่นไง <laughs> ทุกถึงทุกอะไรวะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
มีการโชว์เดินมา
มันเป็นสุภาษิตไทยนะ เห็นไหมเนี่ยอย่าทำร้ายคนอื่น
หรือว่าหรือว่าฝรั่งก็จะพูดว่าวีโอตายห่า
เอาล่ะ
อ่าคุณขึ้นไปคุณขึ้นไป
ท่านช่วยหน่อยก็ได้ข้ามีที่ขุดหินเองจะพังแล้วเนี่ยพังแล้ว เนี่ยคราฟ workbench ในนี้ได้
เดี๋ยวครับเตรียมมันนี้ก็พอนะครับ
ฮะ
อย่าเอาเตรียมแล้วกดนอนในนี้นะท่าน
อืม
ท่านลองท่านลองท่านลองลงดูดิท่านลองดูเดี๋ยวแล้วท่านจะรู้เลย
ดูอะไร
เราครับเตียงไว้แต่เดี๋ยวเราท่านลองนอนดู
อ๋อกดแล้วระเบิดชัวร์
ไม่ใช่
ใช่ท่านข้าเคยดูมา ข้าเคยศึกษามา
ไม่รู้อะ แล้วทางบนสุดมันอยู่ไหน
โอ้ยเจอแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกจะเจอปราสาท เจอแล้วโอเค
นะ แล้วประสานลกนะ
มันอยู่ด้านหน้าเราเอง ข้านี่รีบต่อเลย ไอเจนโนเสาร์อะมาต่อหน่อยก็ได้ แข่งแข่งแข่งกันโอ้ยแข่งกัน โอ้ยท่านอ้ายติด
เฮ้ยชนะ
ใครชนะต้องตีซอมบี้พิกแมนเว้ย
โอ้โหไม่เอาแล้วรีบขึ้นเลยรีบขึ้น
ท่านรีบอ่ะท่าน เขารีบเว้ย ทำไมเสียงเกม Minecraft มัน มันซึ้งๆ
ถึงแล้วครับ
อุ้ยเสียงแก๊สอีกแล้ว
เบสเบสแล้วท่าน กินหาไปชุด โอ้ย ดึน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 
โอ้โห
ดึนดึน
เอออยู่ฝั่งนั้นเอง
โอ้ย ท่านข้าพเจ้าเจอศึกหนักเลยท่าน
ข้าเห็นแล้วท่าน จะท่านเจอแก๊สกับ เบสใช่ไหม ข้าเจอ Wither เว้ย
Skeleton นะท่าน Skeleton นะท่าน
Wither มานี่ Wither นี่โอ้ยมันตีติดหัวใจดำเว้ยมันติดใจดำอ่ะ
โอ้โหตัวอะไรมันเกิดตูดวะ
ไอเบส
เบสนะเบสนะเบสนะเบสเหรอ
เอ้ยอย่าปล่อยมันไปทางนั้น
อืม headshot ไม่เป็นไรพี่ตรงนี้มันมี spawner เบอร์เดอร์เบสอยู่
ข้างบนวะ
เออ
นี่ไงโอ้ยวันนี้ ปึ๊บโอ้โหเบสสองตัว
ที่ไปตรงไหนนี่มันตรงนี้ ไม่รู้ของเขาวะ
เฮ้ยใจเย็นๆท่าน มันกำลังกระเดือกมาหาเราเนี่ย เนี่ยข้าเป็นคนรับ damage ให้ละ อืม
ได้ไหมท่าน
ไม่ drop เลยวะ
โอ้ อะไรวะ
หรือมัน drop แล้วมัน
โอ้ท่าน ท่าน
โอ้ท่า
เดี๋ยวท่านเข้าไปท่านเอาทำไมไม่
สวัสดีท่านวิ่งกลับแล้วเว้ย
ติดใจดำ
มีคนใจดำเหรอ ระวังตีโดนซอมบี้ pigman ไอ้กล่อง อู้เยสเบส
โอ้ อะไรได้อะไรเดี๋ยวทุกคน ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างเดี๋ยวแม่ไปนึงได้อะไรบ้างใส่กล่องนี่ใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่อง
ได้อันนี้
อุ้ยเลยเลย
ได้เพชร
อุ้ยกี่ก้อน
เหล็ก
กี่ก้อน
อ่าน
กี่ก้อนเพชร
เพชรสองอัน
ทำดาบเพชรได้อันนึงใครทำใครทำใครทำดาบเพชร
โอ้ยที่บ้านมีอีกสองอันห้าอันไหม ทำได้อยู่
ไม่เหรอมีห้าอันเหรอ
เออจำได้นะ ผมเคยเห็นเบสฝั่งนู้น
มันไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
ไม่ได้ใช้หมดนะอุ้ยบัดดี กลัวซอมบี้พิกแมนที่สุดละ นั่นไง
ท่านท่าน เดี๋ยวมาท่านแล้วค่ะ
โอ้ท่านตีซอมบี้พิกแมนทำไมเนี่ยมันตีข้าด้วยเนี่ย โอ้ไม่นะ อุ้ย
โอ้พระเจ้า
อือหือ อุ้ยอุ้ย
แล้วก็ ตายละตายละ
เป็นมันหมาหมู่มันหมาหมู่
อืม
ไม่ขนางมือข้าหรอก ตายสองหรือหนึ่ง นั่นแหละ อุ้ยอ่ะ อุ้ย เอาเนื้อมาให้ข้าด้วย
เนื้อโอเค
อู้เบรส
เดี๋ยวเลยค่ะ คาบดาบใหม่กัน
อู้ no บังตัวเองก่อนนี่ อุ้ยโอ้โหติดไฟเลยกู
ท่านท่านท่านขุดหลุมไปด้วยขุดหลุมไปด้วยหนึ่งอันหนึ่งท่อหนึ่งท่อ
ไม่
เราห้าก้อนเราไม่ได้เนื้อ อืม
ไม่นะ เราต้องเดินหาอีกแล้วใช่ไหม
ไม่หาแล้วนะจบคลิปเลย
โอ้มากลับบ้านกันกลับบ้านกัน เนี่ยในในในกล่องเรามีห้าสามอันใช่ไหม
น้ำผมได้ไปแล้วทำเพชรไปแล้ว ทำดาบเพชรไปแล้ว
อยู่นี่อยู่ไหนวะ ตอนนี้
ว่าไปทำไปทำสปาและซอมบี้กัน
ใจเย็นๆอ่าแล้วก็นะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ ก็
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าชอบก็กดไลค์อะแชร์ให้เพื่อน
แล้วก็ใคร ก็ใครแชร์
แชร์แชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับผม โอเคนะ ครับสวัสดีครับผม
แล้วลืมกด ไลค์กด subscribe ช่วยผลิตกันด้วยอะไรอะไรอะไรไม่รู้
บ๊าย